สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุวิมล แสงโสภา รหัสนักศึกษา 6721160016 วันนี้จะมาพูดถึงเรามีคุณค่าอย่างไรกันนะคะ คุณเคยตั้งคำถามกับตัวเองไหมว่าฉันมีค่าแค่ไหน ถ้าคำตอบยังคลุมเครือ คลิปนี้อาจจะทำให้คุณเห็นคุณค่าของตัวเองชัดขึ้นกว่าที่เคย ดิฉันเองก็เคยไม่เห็นคุณค่าในตนเอง แต่อยากจะบอกนะคะ ทุกๆคนมีคุณค่าค่ะ อย่าไปแคร์อย่าไปสนคำพูดใครเลยค่ะ จงภูมิใจในตัวเองกันนะคะ ถึงแม้ว่าไม่ได้เก่งเหมือนใครหรือเก่งกว่าใคร แต่ดิฉันเชื่อนะคะว่าคุณเก่งมากๆแล้วค่ะ คุณค่าของคุณอยู่ในสิ่งที่คุณเป็น ไม่ใช่สิ่งที่คุณมี หรือสิ่งที่คุณทำ คุณมีความสามารถ มีความฝัน และมีสิทธิ์ที่จะภูมิใจในตนเอง แม้ในวันที่ไม่มีใครมองเห็น อย่ารอให้ใครมาบอกว่าคุณสำคัญ เพราะในทุกก้าวที่คุณเดิน คุณกำลังพิสูจน์ตัวเองอยู่เสมอ จงเชื่อมั่นตัวเองเพราะไม่มีใครในโลกนี้เหมือนคุณ และนั่นแหละที่ทำให้คุณมีคุณค่า แต่จะฝากบอกนะให้คิดนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องดีที่สุดในสายตาคนอื่น แค่ดีที่สุดที่แบบของตัวเองก็พอ ขอบคุณค่ะ